สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมทิตัสบทที่1ข้อ12นะคะ ผู้ทำนายคนหนึ่งจากพวกเขาเองเคยกล่าวว่าชาวครีตชอบพูดปด โหดร้ายเหมือนสัตว์ เกียจคร้านและตะกละ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลเชื่อว่าเราจะน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะครีตและทราบมาว่าคนบนเกาะนี้เป็นคนที่มีความเป็นฝ่ายโลก ตามที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงมาบ้าง โดยความเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้า หากมีใครสักคนถามว่า ไม่อยากไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าที่ใดบ้างบนโลกนี้ ข้าพเจ้าคิดถึงสถานที่ประเภทเกาะ และเกาะที่มีชื่อปรากฏขึ้นมาก็คือเกาะครีต เพราะจดจำได้ว่าคนบนเกาะนี้ไม่น่ารักเท่าใดนัก อาจารย์เปาโลยืนยันกับทิตัสว่าท่านทราบมาว่าผู้คนบนเกาะนี้ชอบพูดปด โหดร้าย เกียจคร้าน และตะกละ โดยอาจารย์เปาโลเปิดเผยว่าผู้ทำนายคนหนึ่งจากเกาะครีตเองกล่าวถึงพวกตนเองไว้ และข้อมูลจากการที่ได้เรียนพระคัมภีร์เพิ่มเติมทำให้ทราบว่าผู้ทำนายคนนี้นั้นชื่อเอฟิเมนิตัส เป็นคนเกาะครีต และก็กล่าวไว้ตั้งแต่600ปีก่อนคริสตศักราช เพื่อแสดงว่าคนบนเกาะนี้เป็นคนเช่นนี้มานานมาก อาจารย์เปาโลทราบเพราะอาจารย์เปาโลเป็นนักศึกษาเป็นนักค้นคว้าเป็นผู้ที่มีความรู้ และอาจารย์เปาโลก็เคยได้ยินเรื่องราวของคนเกาะครีตมาก่อน ขอบคุณพระเจ้า อาจารย์เปาโลมีมุมมองที่แตกต่าง อาจารย์เปาโลมองเห็นโอกาสและช่องทางที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนไม่น่ารักบนเกาะครีตให้กลับใจและรู้จักพระเจ้าตั้งแต่ต้นยุคคริสตจักร และยังมอบหมายให้ศิษย์เอกนั้นเป็นผู้ดูแลคริสตจักรบนเกาะครีตนี้ หากเราหันกลับมามองดูประเทศไทยที่หลายคนมองว่าสวยงาม มีวัฒนธรรมที่ดี กลับเป็นเหตุให้ได้รับโอกาสการกลับใจช้ากว่าคนบนเกาะครีตอย่างน่าเสียดาย เราคิดเช่นนี้หรือไม่ ส่วนตัวข้าพเจ้ามองเห็นความจริงข้อหนึ่งคือ ตราบใดที่เรายังไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เราก็จะพบเจอพระเจ้ายากขึ้น นี่คือความจริงที่สะท้อนให้เราต้องเชื่อว่าเหตุใดคนไทยจึงรู้จักพระเจ้ายาก และได้เป็นคริสเตียนในจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆ เพราะเราคนไทยมีความหยิ่งผยองในคุณความดีแบบโลกมากนั่นเอง ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน